สวัสดีค่ะ ว่าจะไปข้างนอกกับสาวน้อยก็ไม่ได้ไปนะคะทุกคน
ฝนไม่ได้ตกมันแดดออกเฉย
กฐินผักกฐินนะลูก
ๆใช่
ไหนดูดิโอ้ น่ะเห็นไหมหายแล้วสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนมื้อนึงนะจ้าโตฮ้อนคิงฮ้อน ไม่ค่อยสบายเลยนะคะช่วงนี้ อากาศแปรปรวนปวนแปรนะคะทุกคนค่ะสาวน้อยปิดนะลูกปิดนะ ปิดโทรศัพท์ปิด ว่าสิพากันไปเก็บผักกระถินผักกระ
อยากไป
กระถินก็ไม่ได้ไปพี่น้องเลย
อยาก หิวนม
อยู่น้องก็มากินแล้ววะลูก ไปเก็บผักกระถินผักกระเศษเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ไม่ได้ไปซะ หาไม้กวาดมากวาดบ้านก่อนพี่น้องแม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิม นะคะ เอาเสียงลงนะคะเสียงลงนะคะ น้อยๆนั่งเล่นนั่นแหละทุกคนค่ะ สะเดือนก็ไปเอาไม้กวาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไม้กวาดมากวาดก่อน คิงฮ้อน
ไม่เอา
เป็นไข่
ไม่
สาวน้อย อากาศแปรปรวนปวนแปรพี่น้องเลย
หิว
หิวก็กินแล้วไหมลูก
กินอะไรอ่ะ
อ้าวตัวเองกินนั่นแล้วโมเมนต์บอก
หิว
กินอันนั้นแล้วโมเมนต์ติ
กินยังบ่อิ่ม ยังบ่อิ่ม
กินยำเออกินนั่น สุกี้ไปแล้วนะคะทุกคนถ้วยนึงละ ยังว่าหิวอีกอยู่ กินอย่างเด้ลูกเอ้ย ยำหมูยอบ่
ไม่เอาไม่มีมันมีอันนั้นไหมล่ะเส้นอ่ะ
อ่ะ เส้นมี
เย่กิน
กินไหม
กินใส่เส้นด้วยค่ะ
กวาดมองนี่ก่อนเนาะพี่น้อง กวาดบ้านกวาดซองก่อนเด้อจ้า แม่บ้านเหมือนเดิมทุกประการ ถ้วยชามกับท่านล่างอีกอยู่ นี่ก็เป็นสายๆ เป็นสายๆพี่น้อง
อ๋อ
วันนี้ขออนุญาตใส่กางเกง <laughs> ใส่กางเกง
อ๋อ
วันนี้ใส่กางเกงแต่งตัวแบบสไตล์แม่บ้านเลยนะคะทุกคน แต่งตัวสไตล์แบบแม่บ้าน บ้านๆนะคะ ไปใส่ชุดอันเดรสชุดอย่างนั้นมันนี่ก็ได้แล้วกัน ธรรมดา ใส่แบบนี้ก็สบายเลยพี่น้อง ใส่แบบนี้ก็สบายนะคะทุกคน กินกามักแซ่ไว้คือเก่าเด้อลูก เดี๋ยวแม่ไปเปิดไฟก่อนทุกคน เดี๋ยวสะเดือนไปเปิดไฟก่อนนะคะ กวดหน้าบ้านพี่น้อง นะคะกวดหน้าบ้านหน้าจอ ล่าเอาแก้วไปไว้นั่นนี่ลูก เดี๋ยวเขาไม่ลงมาเด้ ทำไมว่าเอาแก้วมาแล้วก็ไปเก็บเอง แก้วเธอกินน้ำเดี๋ยวไปเก็บเลยลูกไป ตัวใหญ่แล้วก็แห้งเข้มงวดอยู่ในสะอาดสะอ้าน ไปเร็วลูกเร็ว เอาแก้วไปไว้เร็ว นี่แก้วเอาไปไว้ นะ แก้วสาวน้อย เดี๋ยวผู้ใหญ่ลงมากับ ห้าอีกพี่น้องนะ เราเข้มงวด
แก้วกาแฟ
ใช่ โอเคเอาไปวางไว้หั่นละ
แม่
ก็ของแม่นะนะแต่ว่าเอาไปไว้ให้แน่ ผู้ใหญ่มาแล้วก็สิห้าอีกพี่น้องเนาะ เข้มงวดสะอาดสะอ้านนะ นี่กันอะไรนี่ผ้าขี้ริ้วป่ะนะ ละ โอ้ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง นี่ ซักแล้วสาวน้อยเอาไปเซ็ตโต๊ะเอาวางไว้หั่น นะคะ กวาดทำความสะอาดแม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิม ทุกประการ นุ้ยมาเก็บไอ้สมุดกับดินสอเธอสิคะ เร็วๆเก็บดินสอเลยลูก ดินสอสมุดเธอนี่เร็วๆเอาที่ตักขยะก่อนนะคะทุกคน
ไม่
เอาเก็บสมุดเลยค่ะ เก็บสมุดเธอเลยค่ะเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อไป
ไม่มันมีคอมพิวเตอร์อยู่มันเหมือนเดิม
กวาดนะคะทุกคน ตรงบันไดกับสมุดน้อยๆ
แต่ฉันเรื่องนั้นหน่อย คือคุณจะถามว่า พวกคุณน่ะ รู้หรือเปล่าว่า ตัวตายตัวแทน คืออะไร เธอหมายความว่ายังไง หรือว่า จ้า คือเหลือที่ออกมาแล้วนะ
ไปเอาอันสมุดเธอแม่สมุดเธอมาแม่ สมุดน่ะ สมุดกับดินสอนะลูก กวดซ้ำอีกรอบนะเพราะมันมีเส้นผมนะทุกคน เส้นผมนี่ก็บอยากกว่านั้นปานใด เส้นผมมันปิวทุกคนนะ กวดยากสุดก็คือเส้นผมนะพี่น้องเอ้ย เพราะเขาบ่ได้เอาเครื่องดูดนะคะบ่ได้เอาเครื่องดูดฝุ่นดูดหยัง กวดละเอียดจักหน่อยแล้วจ้ะ กวดซ้ำอีกรอบนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ก็จะมากวาดห้องน้อยห้องใต้บันได เอาไปให้พ่อไปลูก
ไม่เอา
ทาคิริวไว้ อันนี้กวาดถูเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไม่ค่อยได้เข้ามาดอกพี่น้องไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น ไม่ค่อยได้เข้ามากวาดถูแล้วหลายรอบแล้วล่ะแต่ไม่ได้เข้ามาเดี๋ยวกวาดอยู่เรื่อยๆนะคะเนาะ ฝุ่น กวาดฝุ่นออก เป็นฝุ่น ใต้บันไดน้อยเรา พอกระเทิน พอกระเทิน เรียบร้อยนะคะ ก็จะไปกวาดข้างบนเนี่ยพี่น้องมาทานในกวาด นะคะห้องครัวเขากวาดไปแล้วเนี่ย ครัวเรากวาดไปแล้ว เก็บเก็บไปลูกเก็บสมุดหนังสืออันดินสอใส่กระเป๋าเลยเร็ว เร็วๆ เอาไม่เสเดือนละพี่และน้องไปก่อนนะคะทุกคน จบแม่บ้านแม่เรือนมื่อนี้กับทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ถ้วยผ้าในล้างอยู่ทุกคนค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะจ้าสวัสดีค่ะ